Giginya ompong mengerang rantau budal mandan nyusap. Tuyul gundul kesana kesini ngempet gendul. Genderuwo tela telo tampak loyo. Jerangkong jalannya miring-miring
ทรงคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการปรับทรงคิ้วเสริมโหงวเฮ้งให้เข้ากับรูปหน้านะคะ เน้นความคมเข้มให้คิ้วได้รูปทรงมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการออกแบบลายเส้นให้กับคุณลูกค้า เราจะอิงการออกแบบลวดลายตามแนวขนคิ้วจริงของแต่ละคน ซึ่งลูกค้าแต่ละคนจะมีทิศทางลายเส้นที่สักไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับทิศทางของขนคิ้วจริงของคุณลูกค้าเป็นหลักเลย นี่นะคะ เราก็กำหนดทิศทางของเส้นขนก่อนนะคะ สองข้างนะคะ จะต้องไปในลักษณะทิศทางเดียวกัน ช่องไฟ balance จะต้องเป๊ะมากๆเลยนะคะ รีบไม่ได้เลย step นี้สำคัญที่สุด ก่อนจะทำการสักทุกครั้งเราจะต้องออกแบบทิศทางลักษณะเส้นของลูกค้าแต่ละเคสก่อนแบบนี้เลยนะคะ งานจะค่อนข้างละเอียดมากๆ คุณลูกค้าเคสนี้ขนคิ้วค่อนข้างน้อยบางกระจายไม่เป็นทรงนะคะ เราจะปรับหนุ่มตี๋ให้ดูมาดเข้มคมดูเด็กลดอายุให้ทุกคนดู เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการออกแบบลวดลายนะคะ หลังจากออกแบบลวดลายเส้นเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้สักนะคะ แค่เป็นการออกแบบทิศทางลายเส้นก่อนที่จะทำการสัก เมื่อเราได้ลายแล้วเดี๋ยวเราก็ไปชมกันต่อเลย อันนี้ก็ถึงขั้นตอนเก็บรายละเอียดแล้วนะคะ หลังจากที่เราสักเดินตาม guideline ที่เราสักกันไว้เมื่อกี้นี้ เส้นสีน้ำตาลเทาคือเส้นที่ฝังสีลงไปนะคะ เรากำลังอยู่ใน step ขั้นตอนเก็บรายละเอียดกันนี่นะคะ หลังจากที่ฝังสีตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในการทำงานนะคะ หน้าดูคมเข้มมีมิติขึ้นมาทันทีเลย เราจะเน้นสักให้ล้อเลียนไปกับแนวขนคิ้วจริงให้ดูธรรมชาตินะคะ เติมเต็มคิ้วให้ได้ทรงมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ฝังสีเสร็จทันทีไงคะ ธรรมชาติมากๆ เนียนเสมือนขนคิ้วจริงสุดๆไปเลยนะคะ คือเทคนิค Realistic Main Brow นะคะ คือการสร้างลายเส้นเสมือนขนคิ้วจริง ให้ล้อไปกับขนคิ้ว ดูคมคมเข้มรูปคุณขึ้นมาทันที ซูมให้ดูรายละเอียดกันนะคะ นี่นี่คือเส้นที่ฝังสีลงไปนะคะ ธรรมชาติมากๆเลย ฝังสีเสร็จสามารถโดนน้ำได้ทันทีทุกวันเลยนะคะ เน้นการดูแลที่ง่ายสำหรับคุณผู้ชาย นี่นะคะ หลังฝังสีเสร็จทันที ไม่ปิ๊งไม่โป๊ะนะคะ ธรรมชาติมากๆเลย ทำให้คิ้วดูดกคมเข้มนะคะ เปลี่ยนทิศทางเส้นขนให้ตาดูยกเปิดขึ้น
Arak bekonang mengantar gadis pulang berdandan bidan, roknya putih, bajunya putih, serba putih.